สวัสดีครับพี่น้องชาวบางซื่อ วันนี้ผมมาลงพื้นที่บางซื่อวันนี้ได้เรียนรู้อะไรมากมายกว่าที่คิดเยอะครับตั้งแต่ไปดูสวนริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามเจ็ดซึ่งวันนี้สวนจะว่าไปแล้วน่าจะปรับปรุงได้ดีกว่านี้เพราะว่าจะเป็นที่ออกกำลังกายยามเช้าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและที่สำคัญนะครับอยากจะให้เป็นพื้นที่ทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยงสามารถที่จะใช้ร่วมกันอย่างมีความสุขได้เราสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงทำให้ดีขึ้นจากนั้นนะครับผมมาเดินถนนสายไม้ทั้งถนนนี้อยู่ในพื้นที่บางโพเขตบางซื่อครับตลอดทั้งถนนเนี่ยมีร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้ร้านประตูอะไรเป็นไม้หมดที่นี่ยังเป็นงานไม้ที่หาได้ยากแล้วแต่คุยกับผู้ประกอบการแล้วน่าเห็นใจครับเพราะผู้ประกอบการบอกว่าถนนสายไม้เนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์โดยเฉพาะมาเจอโควิดด้วยแล้วเนี่ยแทบไม่มีใครจะรู้จักถนนสายไม้เลยเพราะว่าคนก็ไปซื้อออนไลน์ทั้งๆที่ถนนสายไม้นั้นยังเป็นแหล่งของเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มีคุณภาพสูงหาได้ยากและที่สำคัญราคาไม่ได้สูงอย่างที่ท่านคิดนะครับเขาอยากจะจัดงานเทศกาลถนนสายไม้เป็นเทศกาลให้มีถนนคนเดินและมี Mid-Year Sale ทำให้ชุมชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์ด้วยไอ้เราคนเดินถนนไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับไปช้อปปิ้งออกมาก็มีอาหารอร่อยตรงนี้แหละครับทำให้เศรษฐกิจฐานรากจนถึงร้าน เอส เอ็ม อี ระดับกลางเนี่ยสามารถครอบคลุมเศรษฐกิจในพื้นที่ของกทมได้ด้วยและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่อยากทำมากๆครับจากสะพานพระรามเจ็ดมาถนนสายไม้แล้วมาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในบริเวณชุมชนตึกแดงเนี่ยท่านรู้ไหมว่าเขาได้งบประมาณเนี่ยต่อหัวเนี่ยให้ดูแลเด็กเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเนี่ยต้องดูแลนมต้องดูแลอาหารกลางวันดูแลขนมทุกอย่างยี่สิบบาทจะดูกันยังไงครับผมก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะบริจาคของหรืออยากจะทำบุญเนี่ยอยากให้คิดถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพราะนี่คืออนาคตของกรุงเทพอนาคตประเทศไทยเลยซึ่งเขาขาดแคลนมากๆถ้าเกิดเราพัฒนาลูกหลานคนกรุงเทพตั้งแต่วัยก่อนอนุบาลได้เนี่ยกรุงเทพเปลี่ยนทุกอย่างครับเพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากคนครับแล้วจากนั้นผมเข้าไปในชุมชนตึกแดงคือรับฟังปัญหาปัญหาใหญ่สุดก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพก็ตั้งใจว่านำเสนอนโยบายหมอดีโรงพยาบาลดีใกล้บ้านศูนย์บริการสาธารณสุขจะยกระดับเป็นศูนย์การแพทย์จะมีหมอเฉพาะทางโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจและที่สำคัญศูนย์ฟอกไตอยากจะให้มาอยู่ใกล้บ้านท่านตรงนี้ตั้งใจจริงๆครับผมเนี่ยจะเริ่มที่เด็กเล็กและจะเริ่มที่ผู้สูงอายุจะดูแลเรื่องการศึกษาและดูแลเรื่องสาธารณสุขให้ดีที่สุดไม่แพ้เมืองอื่นครับเพราะผมยิ่งเดินยิ่งมั่นใจครับเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ